11 รีวิวขอแนะนำ Smooth E Glow Advanced Skin Recovery Cream เหมาะสำหรับผิวธรรมดาถึงผิวแห้ง ช่วยลดริ้วรอยและสร้างคอลลาเจน ต่อต้านอนุมูลอิสระ เนื้อครีมซึมได้ลึกและเคลือบที่ผิวชั้นนอก จึงรักษาความชุ่มชื่นได้ยาวนาน ส่วนใหญ่จะเน้นแก้ปัญหาริ้วรอย จะมี 5 สารสกัดทรงพลังที่ช่วยฟื้นฟูผิว มีอะเซทิลแฮกอะเพปไทด์ 9 เป็นเพปไทด์ที่ช่วยให้ผิวสามารถรักษาและสร้างตัวเองขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว มีกรดอะมิโนขนาดเล็กที่เป็นวัตถุดิบในการสร้างคอลลาเจนและอิลาสติน ช่วยให้ผิวยกกระชับยืดหยุ่น มีไกลโคซามิโนไกลแคน เป็นสารสกัดจากสาหร่ายทะเล ยับยั้งเอนไซม์ MMPS ที่ทำหน้าที่ย่อยสลายโปรตีน โดยแสงแดดเป็นตัวการที่ทำให้เกิดเอนไซม์ชนิดนี้ จึงช่วยลดการทำลายคอลลาเจนที่ผิว มีวิตามิน A ที่ละลายได้ในไขมัน มีประสิทธิภาพในการเร่งการสร้างเซลล์ผิวใหม่ มีวิตามินซีและว่านหางจระเข้ให้ความชุ่มชื่นแก่ผิว และช่วยชะลอความเสื่อมแห่งวัย เมื่อไหร่ที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอย และต้องการเสริมสร้างคอลลาเจนด้วย ก็ลองเปิดใจใช้ Smooth E Glow Advanced Cream ดู ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดหัวใจ กดแชร์ กดบันทึก และอย่าลืมกดติดตาม Eleven Review ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์นี้สามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์ จะใส่ลิงก์สินค้าไว้ด้านล่างนะคะ